นี่มาเจอสาวยาคูเหรอ
เหมา
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
หน่อย ก็ช่วงนี้เอาไปถ่ายอย่างน้อยก็กลับบ้านเร็วไม่ได้ไง
อ๋อ
ก็เหมาช่วยอย่างนี้แทนอยากให้พี่กลับบ้านเร็วๆ ไม่ต้องแถมเอาคิดเงินปกติเลย น่าจะสักกี่ขวดเนี่ย100 กว่าขวดอ่ะ
100 กว่า
100 กว่าขวด
ตอนนี้ยาคูขวดเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตอนนี้ขายกันเท่าไหร่ครับยาคู
อันนี้ชุดหนึ่ง100ค่ะ
ชุดหนึ่ง 100ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเป็นชุด
ค่ะเป็นชุดค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นขวดอะครับ
ขวดละ8 บาท2 ขวด15จ้ะ
เรากินกันตั้งแต่สมัยขวดละ
อ๋อ 5 บาท
5 บาทค่ะ
5 บาท
เออหนูกิน5
ใช่
บาทยาคูอ่ะ
จ้ะ
แล้วปกติต้องเริ่มทำงานตั้งแต่กี่โมงครับ
ต้องออกจากบ้านประมาณ6:30ค่ะตอนเช้า
6 โมงเช้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ขายถึง5 โมงเย็น
ต้องเข้าศูนย์ก่อน5 โมงเย็น
โดยเฉลี่ยรายได้อยู่วันละ400 กว่าบาทถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
โห
400 กว่าบาทต่อวัน
สาวยาคูเหนื่อยนะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
ก็อย่างวันนี้ถ้าสมมุติว่าขายไม่หมด มันก็หายไปเกือบหลอดเกือบ ก็อันนี้เหลืออยู่100 กว่าขวด
ครับ
ก็หายไป100 กว่าบาทค่ะ
โอ
ต่อวันใช่ไหม
้ ก็จะเหลืออาจจะเหลือ200 กว่าบาท
ใช่
แล้วโควิดที่ผ่านมามันมีผลอะไรกับพี่บ้าง
เออ ก็ขายยอดตกลงเยอะมาก
อ
คือมากเป็น70%เลยเหรอหรือยังไง
ื ม
ค่ะค่ะ
เพราะว่ายังไงคนไม่ลงมาเหรอคะ
ได้ คือห้ามขึ้นตึกเลยค่ะ
อ๋อห้ามขึ้น คือห้ามขึ้นไปขายข้างบนไงนึกออกป่ะปกติยังขึ้นไป
ซึ่งเดิมเราขึ้นไปได้เหรอคะ
เดินมาขึ้นได้
ตามออฟฟิศได้บ้างไง
อ๋อแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
สาวยาคูนี่เขาแบ่งโซนกันไหมคะ
แบ่งโซนกันค่ะ
คือต้องไม่ทับกันเนาะ
ใช่ค่ะ
คือเหมือนพี่สาวยาคูเนี่ยเป็น direct sale ด้วยตัวเองอย่างนั้นถูกไหม
ถูกค่ะ
ทุกคนต้องเข้าหาลูกค้าด้วยตัวเองเนาะ แต่ด้วยโควิดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้แบบเข้าไปเจอลูกค้าไม่ได
น้อยลง้ค่ะใช่
ก็เวลาเจอสาวยาคูที่ไหนก็ช่วยๆกันเนาะ
อุดหนุนหน่อยนะช่วงนี้โควิดอะเนาะ
ช่วยๆกันอุดหนุนนะครับ โอ้คือแบบ รายได้ไม่ได้เยอะมากนะแล้วรายได้ต่อวันด้วย
คือตั้งแต่โควิด
เห็นใจเลยอ่ะโห6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นอ่ะทำงานอ่ะ
แล้วถ้าโควิดไม่มีคนก็ไม่มีใครมาซื้อ
ใช่ค่ะ
ของก็เหลือกลับศูนย์
อย่างของพี่นี่มีลูกค้าประจำสักกี่คนต่อวันครับ
อ่ะตอนนี้ปกติใช่ไหมคะหรือว่ายังไงถ้าปกติ
ครับ ปกติ
ทำมาแล้วมี100 กว่าคน
100 กว่าคน
กับไลฟ์100 กว่าขวด100 กว่าขวด
อ๋อ100 กว่าขวด
ค่ะ
ต่อวันเหรอ
ค่ะ
ลูกค้าประจำมาเหรอ
ใช่นอกนั้นก็ขายปลีกบ้างรายพิเศษบ้าง
แต่เอาออกมากี่ขวดทีนึงเนี่ย
วันนี้400 กว่าบาท400 กว่าขวด
อ๋อก็คือมีลูกค้าประจำแค่100อีก300เนี่ยต้องหาเอา
ใช่คือ
ใช่ค่ะ
อีก 300 กว่าขวดคือแบบต้
เออ ถือว่าเยอะ
องพยายามขายให้ได้อะ
เออต้องพยายามขายให้ได้
พยายามขายนะ
อ๋อช่วงนี้
แล้วนี่เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดได้กลับบ้านเร็วขึ้นมานิดนึงนี่จะเอาเวลาไปทำอะไรอ่ะ นอน
ไหนเล่าซิจะทำอะไรกลับไป
เออ
อ่ะเดี๋ยวต้องเข้าศูนย์ก่อนไปเคลียร์ยอด
ค่ะไปเคลียร์ยอดก็เสร็จประมาณ ประมาณ5:30ค่ะ
5:30
เร็วขึ้นกว่าเดิมหน่อยหนึ่งอะนะ
แต่ประเด็นคือวันนี้พี่ไม่มีของเหลือกลับไปที่ศูนย์ถูกไหมไม่งั้นเราก็ต้องขี่ขนกลับไปเป็นของเหลืออีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีคนมาเหมาอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงอ่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจเคยมีใครเหมาแบบนี้ไหมอ่ะ
มีแค่ประมาณ20-30ขวด
ที่มาซื้อที่เยอะๆเท่านั้นแต่ยังไม่เคยเจอคนมาเหมาเหรอคะ
ประมาณนี้ค่ะ ไม่เคยเจอค่ะ
เป็นประสบการณ์ใหม่นะคะ ใครอยาก ทำแบบพี่ก๊อฟบ้างก็ได้เนาะให้สาวยาคูมีความสุขเนาะ
ช่วยๆกันไม่เกี่ยวหรอก
หรือใครก็ได้เนาะ
ต่อให้ไปเจอแม่ค้าขายไก่ปิ้งขายอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดพอจะช่วยเขาได้ช่วยเขาดีกว่า
เนาะตามคอนเซ็ปต์รายการพี่ใช่ไหม
เออ ช่วงนี้ด้วยมันเป็นวิกฤตอะใครพอช่วยอะไรกันได้ช่วยๆกัน
เนาะไม่ได้
นี่เอาจริงส่วนตัวอึ้งมากเลยนะเพิ่งรู้ว่าสาวยาคูลท์รายได้โดยเฉลี่ยอยู่วันละประมาณแค่300 กว่าบาทเองนะเนี่ย
ก็เท่าค่าแรงขั้นต่ำไง
ก็เข้าใจแต่เข้าใจไหมว่าทำงานตั้งแต่6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
เข้าใจ
ตื่นตี 4ตี 5นะเว้ย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆนะ
ใช่ เออ
หมดหรือยังหมดหรือยัง
นี่ไง พี่เขามาซื้อพอดีเอาไปเลยครับผมเหมาแล้วเชิญเลยครับ
อะไรนะคะ
ผมเหมาแล้วฮะ
อ้าวของกระเป๋า
จ้า
พี่เขางงพี่เขางง
ช่วยพี่เขา
อ๋อเหรอคะ
พี่ก็เอาไปเลยไหนๆพี่จะมาซื้อแล้ว
พี่ก็เอาไปแจกให้ด้วย
จะมาซื้อ
พี่ก๊อฟเขาเหมาไปแล้ว
แจกเอาเลยเอาเลยจะมาซื้ออยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อเหรอคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
อยู่นี่เหรอ
เปล่าฮะมาหาเพื่อน
เปล่ามาหาน้องมาหาน้อง
อ๋อ
เออ
แล้วครั้งหน้าพี่จะใส่ยาคูก็อุดหนุนด้วยนะคะ
ได้ค่ะก็ เจอเขาก็ต้องอุดหนุนนะ
เนาะ
ช่วยกันนะ
แต่เราไม่เจอไงไม่ค่อยได้เจอโอ้ยขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะวันนี้
พี่ขอบคุณนะค
ยินดีครับ
โชคดีค่
ะ
ดูแลสุขภาพครับ
ะ
ฝากแจกด้วยนะคะ
ค่ะเหมือนกันนะดูแลตัวเองด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณครับ
ค่ะ แจกข้างห้องข้างห้องไปเลยนะคะ
เอามาผมช่วย
ไหวไหมน่ารักเชียว
นับซินับหน่อยนับหน่อย
คุณก๊อฟมาบ่อยๆนะ
ได้เลย
เดินมาไกลไม่เห็นคุณก๊อฟนะ
อันนี้คือถุงละ100ใช่ไหมคะพี่ยาคู
ถุงละ100 ค่ะ
ถุงละ100 บาท
วางแน่
มาเอาเร็ว
ไหนไหนใครเอามาเอาแล้วมาเอาแล้ว
พี่ก๊อฟเหมาหมดแล้วเร็ว
มาเหมาแล้วเหมาแล้ว เอาไปแจกแจกกัน ไปแจกแจกกันเจอใครก็แจกไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีจะเอาไหมเราด้วยไหมเออ
กำลังจะเดินมาเอาพอดีเลยกำลังมัวแต่
เอาไปไปไป
ค่ะ
โม้ขายลอตเตอรี่กันอยู่
ไปแจกไปแจก เจอใครก็แจกไปครับ
ไปแจกเลย ของเรา 12 ถุงเนาะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สายยาคู12ถุง
ไปกลับบ้านน้อง
เสร็จเรียบร้อยไหมหมดแล้วนะ
1,200 บาทดูซิเกลี้ยงไหม
โอเค สวัสดีครับเอาไหมเอายาคูไหม
เหลืออันนี้ส่งลูกค้าตึกนี้ค่ะ
เหลือแต่นอกนั้นก็เกลี้ยงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเลยครับเอาไปแจกกันเนาะรป
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ภ.กี่คนนะที่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เออ
จ่ายตังค่ะ
ครับเท่าไหร่นะ
1,200
1,200
ที่ข้างบนเอาไปด้วย
อุ้ย
เป็นเท่าไหร่
ไม่ได้รับ
เป็น
1,300
เป็น 1,300
1,300เอาไป 2,000
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
พี่ขอบคุณนะคะชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟ
ตั้งนาน
เออ
ขอดูหน้าหน่อยดิขอดูหน้าชัดๆหน่อยดิแป๊บนึง
หืม ได้
แวบหนึ่งแวบหนึ พี่ยาคู
โอเคพี่ดูแลสุขภาพนะ
ขอบคุณค่ะ
กลับบ้านพักผ่อนขอบคุณค้รับ
สูๆกันนะคะทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
รู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่สู้ๆนะคะ
<laughs>
นี่ได้มาอีกกี่ถุงเนาะเดี๋ยวแจก ไปเรื่อย
โอเค ก็ เหมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากไว้นะทุกคนนะเหมือนที่ผมพูดประจำนะ คือ พ่อค้าแม่ค้าเขาเหนื่อยแล้วเขาก็แบบ ทำงานเนี่ยผมว่าเขาทำงานแทบจะทั้งวันเลยอะเวลาส่วนตัวมันน้อยมาก ก็ถ้าเกิดมีโอกาส ก็ช่วยกันซื้ออะเจอแม่ค้าอะไรก็ตามอะไม้สองไม้ถุงสองถุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็ดีใจเซอร์ไพรส์แล้วนะแต่เขาอาจจะแบบแสดงออกไม่ออกอะเนาะเมื่อกี้เขาก็อึ้งๆอยู่
เขายืนน้ำตาคลออยู่เราก็เลยต้องรีบ ขอตัวออกมาไงเรากลัวเขาร้องไห้
เขาไม่เคยมีใครมาเหมาเลยอะ
เอายาคูด้วย
ไปแจกกัน
เอาไปแจกกัน ขอบคุณครับนี่เอาไปแบ่งกันครับ แบ่งกันที่วิน
ยาคู
ครับสาธุครับ ครับผม
ไม่ใช่คนไทยเหรอ เอาไปแบ่งกันกิน เอาไปแบ่งกันกินนะคะ เขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหมฟังไม่รู้เรื่องเหรอ อ๋อ
เอา
เอาไปแบ่งกัน
ไปแบ่งในไซต์งานน่ะเนาะ
เอาไปแบ่งหลายๆคน
ครับ ครับ ฝากไว้นะครับเวลาเจอพ่อค้าแม่ค้าที่ไหนเนี่ยที่เราพอจะช่วยเหลือได้นะครับ ช่วยพอจะเหมาได้เอางี้แล้วกันถ้าเหมาได้เหมาไปเลยนะฮะเขาจะได้กลับบ้านเร็วๆใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเหมาไม่ไหวก็ช่วยกันคนละเนี่ยฮะนิดๆหน่อยๆถ้าเกิดเป็นหมูปิ้งไก่ปิ้งอะคนละไม้สองไม้เป็นข้าวแกงก็ซื้อคนละถุงสองถุงพอเขาขายหมดเร็วเขาก็ได้กลับบ้านเร็วเหมือนกัน
ตัวเองก็ต้องไม่ลำบากด้วยเนาะ
นะครับผมว่าเขาก็อยากจะกลับไปพักผ่อนอะเนาะ บางคนก็อยากจะ ไปรับลูกที่โรงเรียนบางคนอาจอยาก จะทำความสะอาดบ้านแต่ทำงานทุกวันไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็เป็นการช่วยเหลือกันนะครับน้ำใจคนไทยเนี่ยไม่เคยหายไปไหนหรอกเนาะ ช่วยๆกันเยอะๆครับ เอาละฮะและนี่คือ EP พิเศษของอย่างน้อยก็ได้กลับบ้านเร็วนะจ๊ะ บังเอิญเจอนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ออกกองถ่ายไม่ได้ด้วยก็ช่วยกันแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เจ็บตรงที่เธอแกล้งทำเป็นรักแกล้งทำเป็นมีเยื่อใย สุดท้าย ก็ทิ้งฉันไป มีคนใหม่ เจ็บตรงที่เธอบอกรักแกล้งทำให้ไว้ใจ สุดท้ายคือฉันต้องเจ็บฝ่ายเดียว สุดท้าย ก็ทิ้งฉันไป มีคนใหม่ เจ็บตรงที่เธอบอก